สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับ จากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับทักทาย FC นะครับ ในเช้าวันนี้นะครับ ก็ เราก็จะมากินข้าวกันนะครับ โอ้จะหม่อม นะ เราจะหม่อมนะ อะไรเนี่ยหม่อม อ่อน ตื่นแต่เช้า เอา ครับตอนนี้ไข่ต้มก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไข่ต้มเนี่ยผมกินมื้อละฟองนะครับ ก็คือวันหนึ่งกิน2ฟองนะครับ ไปครับผม ครับทุกท่านครับ นี่คือกับข้าวนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็มี เหมือนเดิมก็คือไข่ต้มนะครับน้ำพริก ผักนะครับ อันนี้แม่ทำ น่าจะหมูนะครับ โอเค แกงหมูใส่มะเขือ นะครับ อ่ะทุกคนครับ ก็มากินข้าวด้วยกันนะครับ เป็น อาหารบ้านๆเนาะอาหารบ้านๆนะครับ ที่ เราได้กินกันนะครับ พริก ไข่ต้มดีนะทุกคนนะมีประโยชน์นะครับ คือเรากลับไปกินไข่เจียวไม่ได้ครับ เพราะว่ามีน้ำมันนะครับ จริงๆชอบกินนะไข่เจียวนะ แต่ว่า น้ำมันมันเยอะมากนะครับ ก็เลยกินไข่ต้มอย่างเดียวครับ ม่วงครับ ม่วงแก้วจะเปรี้ยวนะครับ แตงกวากับแตงไทยมันต่างกันนะครับ แตงไทยอ่อน อันนี้ถ้าสุกอร่อยมาก แต่แตงกวามัน ต้องกินแบบนี้ครับ สุกไม่ได้ครับปลูกกินไม่ได้แล้ว มันนิยมครับ นะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องนะทุกคนนะ เพราะว่า FC จะได้เห็นผมกินข้าวนะครับ กินข้าวด้วยกันทุกคน ข้าวเช้านะครับ ต้อง กินทุกวันเพราะว่า ข้าวเช้ามีประโยชน์ต่อสมองของร่างกายนะทุกคนนะ ใครไม่กินข้าวเช้าเนี่ยถือว่า พลาดนะครับ บางคนนะเราเข้าใจ เร่งงานหรืออะไรก็ ไปกินสายๆหรือไปกินตอนเที่ยงนะครับหรือไปลวกมื้อเย็นอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ กินให้ตรงเวลาดีที่สุดครับ ถ้าผมไปทำงานนะไปถ่ายคลิปอะไรเนี่ย ผมก็จะลดข้าวแล้วจะกินข้าวน้อย นะครับเพราะพลังงานเราไม่ได้ใช้อะไรมาก นะครับ นี่ผมอยู่บ้านผมออกแรงไง ต้องใช้พลังงานจากข้าวเยอะหน่อยเพราะมันเป็นน้ำตาลครับ วันนี้ วันศุกร์เนาะ นะครับ พรุ่งนี้ก็วันเสาร์แล้วนะครับ วันนั้นไปเซเว่น ไปซื้อผงไอ้อะไรนะผงดีท็อกของมะขามอ่ะ โอ้โห ทั้งวัน เข้าห้องน้ำทั้งวันโอ้โหปวดท้องทั้งวันนะครับมันดีไหมก็ดีนะแต่ โอ้ย วันนั้นแย่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันดีท็อกเนาะ ดีท็อกเหมือนการล้างลำไส้อ่ะทุกคน แตงกวาครับพี่นะ ไอเนี่ย เคล็ดลับผมนะครับ แตงกวาเนี่ย เป็นผักที่กินแล้วมีความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ กินง่าย รสชาติของมันอ่ะ จืดๆหน่อยๆเนาะไม่ค่อยมีรสเท่าไหร่เนี่ยดี นะครับเวลาที่หิว กินอันนี้ได้นะครับกินเปล่าๆได้อยู่ วันนี้ผมไม่ได้ไปรางกระบือนะครับไปวันพรุ่งนี้นะครับ กาแฟก็มีอยู่แล้วกาแฟชงนะครับ รีบทำงานดีกว่า โอเค อิ่มแล้วครับ ก็เก็บนะครับ ช่วงนี้ต้อง เร่งงานเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปถ่ายงานแล้วนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ